สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ที่ปอยเปตนะคะเขามีผับแอนด์รีสอร์ทเปิดใหม่ค่ะ อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ At Poipet ผับแอนด์เรสเตอรองเปิดใหม่ในปอยเปตค่ะ ที่นี่จะเป็นสวรรค์แห่งใหม่ของผู้ที่รักการสังสรรค์ค่ะ ด้วยทำเลที่ตั้งนะคะ ที่นี่อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ไปมาสะดวกที่จอดรถกว้างขวาง และที่สำคัญที่นี่อยู่ตรงข้ามกับตลาดน้ำพุค่ะ มาง่ายค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ซ้ายมือค่ะที่เป็นห้องกระจกนั้นนะคะคือห้อง VIP เป็นห้องแอร์ค่ะ แล้วก็หลังคาสามารถเปิดได้ค่ะ เราอะสามารถเห็นวิวท้องฟ้าได้เลยอะค่ะ แล้วก็ขวามือสุดอะค่ะก็เป็น VIP เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็น Open Air ค่ะ ที่นี่จุได้ประมาณ 400 ที่นั่งค่ะ มีวงดนตรีสดค่ะ สลับกับ MC และ DJ ค่ะ สลับกันไปตั้งแต่หัวค่ำอะค่ะ 6 โมงเย็นจนถึงตี 2เลยค่ะ
เธอร่วมเดิน ร่วมสร้างความฝัน ฉันยังคงคิดถึง ทุกครั้ง กอดแน่นแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องปล่อย ฝันดีแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องตื่น ที่กับฉันจริงเราก็มีหัวใจกันแล้วทำไมเธอกับฉันเรากันทุกทีได้ไปเธอก็เสียฉันก็เสียอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันทำไมเป็นอย่างนี้
หัวใจก็ได้
ดังๆ มา
เบาๆก็เปลี่ยว
我们都喜欢来吃皮来吃皮。我们不一样，虽然会经历不同的城市，我们都喜欢来吃皮来吃皮。
เขา มีดีที่ไหนเธอ เธอจึงละเมอ เธอจึงอยู่รำไป ทุกเวลา ทำฉันทำทุกอย่างให้เธอนั้นลืมเรื่องเก่า แต่มันไม่มีประโยชน์อะไร แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา
แต่พอได้พบเจอกับเธอคนนี้ที่เข้ามาหา ความรู้สึกที่เววาพลันอบอุ่นขึ้นมาอีกครั้งใครช่วยได้บ้างใกล้เธอเท่า ชาวรัก เอาไปไปไป ใกล้เธอเท่าไรใจมันละลาย สายตาสัมผัสเธอช่างร้อนแรง ทน ถ้าต่อไปที่คนเดิม ทนร้ายเธอเข้ามา พูดคำว่าลาฉันจากฉันไป ไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันเจ็บใจ ไม่อยากได้ยินอะไรจากเธอฉันไม่อยากฟังตรงโน้น ฉันรู้เวลาที่ฉันไม่อยู่ เธอก็ไป ถึงฉันอภัยเธอเท่าไร ว่ามันเจ็บแค่ไหน ผ่านเพลงนี้เพลงสุดท้า
ข้างในอ่ะเขายังไม่เลิกนะคะ แต่ว่า ดึกแล้วแล้วก็หนาวมากเลย เอาไว้พรุ่งนี้มาใหม่
ตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดังตรงนี้ ดันมาดันดองตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน ดันมาดันเปรี้ยว ถึงน้องปวดเยอะที่ตาจะดันบ้านเปรี้ยวของตาแต่ยังมาห้าวีอยู่
Can't help but feel what I feel for you, baby. I know we just met, but I hope you won't take it.
ส่งลงแก้วเพลงโอ สอบเปียสวนโย ไม่บอกก็รู้ว่า เธอ ไม่มีฉันเหลือ อีกแล้วใน ใจ เจ็บมันเป
เป็นอย่างไร เข้าใจ ลึกซึ้ง กว่าวัน นี้ คงรอถึงวัน วันที่เธอ ต้องไป ใจ ปวดร้าว แทบแตกสลาย
แต่เธอจะให้ใจคือฟ้าตัวฉันจะกี่เมื่อแรง ว่าไม่ได้กลับมาเร็ว ฉันจะกี่บูมแรง ว่าใจ กลับมาที่เดิม
จากคลิปนี้อะค่ะ ก็คงจะทำให้รู้แล้วว่าที่ปอยเปตมีที่เที่ยวที่ไหนอีก คือตามคำขอเลยค่ะ เพราะมีคน request มาว่าอยากให้เกดรีวิวที่เที่ยว วันนี้มารีวิวให้เรานะคะ ที่นี่ at ปอยเปตค่ะ เปิด 6 โมงเย็นจนถึงตี2ค่ะ สำหรับคลิปนี้ เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย